ลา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 อุ้ยถึงแล้ว
สวยมากสวยมาก
กว่าจะมาถึงที่สวนสนุกแห่งนี้นี่นะทุกคนลองมองไปรอบๆพี่ว่าทุกอย่างอะยังสวยเหมือนเดิมเลย
อุ้ยสวยจริง
สวยมากเหมือนตอนเด็กๆที่เรามาเลยเนาะ
ตอน ใช่ที่พ่อกับแม่พามาดูดูดูขบวนพาเหรด
เฮ้ย
นู่นตัว
หน้าเหมือนพี่กันเลย
นั้นหน้าเหมือนพี่เลยตัวนั้น
ใช่เหมือนมากเป๊ะเลย
เหมือนพี่กันเลยปะ
ไม่เหมือน
เทียบหน่อยสิเทียบหน่อย
หน้าใหญ่ๆหน้าใหญ่
โอ้โห เหมือนมากเหมือนมาก
อย่าว่าอย่าว่าดูตัวหมวกสีฟ้าเหมือนกัดมาก
โอ้ยการเหมือนมาก
เอ้ยเหมือน ที่ต้องเหมือน
แต่ดูที่มันเป็นสีแดงนั่นอะ
โอ้ยเหมือนอันนาเลย
เป๊ะมาก
เป๊ะมากเวอร์
อัศวิน
เป๊ะอยู่นะดูดูสิ
เนาะลองเทียบเป๊ะ
สีปากก็ได้อยู่
ทำไมไม่อยากจะวินนั่นเนี่ย
มายาตัวสีชมพูบนสุด
โอ้ยตรงกลางก็โอเคอยู่
Okay.
เอ้ยพูดถึงอัศวินที่บอกว่าอนาเหมือนตอนนั้นอะขบวนพาเหรดที่อัศวินอะออกมาเต้นแล้วอนาก็ไปเต้นด้วยตอนเด็กๆอะ
ใช่แบบ ปัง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 
โอ้ยพอแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่
อย่างนี้เลยอย่าง
อืม
เปลี่ยน
นี้เลย
เป๊ะเลยภาพซ้อนทับขึ้นมา
เฮ้ยแต่คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะ
ใช
ว่าแบบ
่
สวยมากเลย
ใช่เรามีความสุขมาก
ตอนเด็กๆตอนที่ดูอ่ะเหมือนแบบเขามีกำลังมีเวทมนต์แล้วกำลังจะเสกให้เราแบบ
โอ้
โหเลยเหรอ
โห
โอ้ย เขาดูแบบโอ้ยดูแล้วแฟนตาซีมากเลยเนาะ
ใช่เฮ้ยทุกคนลองมองดิ เนี่ยความสายน้ำความแบบเอยได้อะมันเหมือนแบบจะดึงดูดเราเข้าไปพูดถึงเรื่องแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยตอนเด็กๆเคยคิดไหมว่าถ้าสมมติเราเนี่ยมีพลังเหนือธรรมชาติหรือว่าแบบมนุษย์คนอื่นทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
อุ๊ยมีนะ
เคยคิดเคย
ก็มีนะก็ต้องมีอยู่
มี
พี่ก็มีตอนเด็กนะพี่เคยคิดว่าถ้าสมมติพี่อะสามารถล่องหนอะ
แล้ว
แล้วก็แบบแอบแกล้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสนุกมาก
อุ้ย
ดูสนุกนะ
โดยเฉพาะแกล้งพวกเราเนี่ยแหละน้องๆเนี่ยแหละ
โอ้
โอ้ดูตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
ใจร้ายมากใช่
เออตั้งแต่เด็ก
เออ
ถ้าสมมติล่องหนได้ก็น่าจะดีเนาะ อะไรแบบเนี้ย
จริง เออน่าสนนะ
แต่ถ้าเป็นน้องนะน้องว่าแบบ ล่องหนมันดูแบบอึดอัดอะมันดูแบบไม่มีใครเห็นแต่น้องว่าแบบถ้าเราสามารถลอยไปบนฟ้าได้แบบโอ้โหลอยขึ้นไปเป็นอิสระท่ามกลางท้องฟ้านะว่ามันจะเป็นอิสระขนาดไหนเนี่ยแบบอื้อหือ เอาเลยพี่กัดอะ
พี่นะอยากแบบตอนนั้นไปดูเอเวนเจอร์คือเขาแบบมีพลังปล่อยทุกอย่างได้แบบเท่มากอ่ะมันแบบสุดยอดแบบ อย่างเงี้ย
อืมแบบนี้เลยเหรอ
อืมแล้วพี่อ่ะ
พี่เหรอแบบอยากแบบมีเวทมนต์นะแบบเสกให้เป็นนู่นนี่นั่นแบบพี่กันก็เป็นเสืออะไรเงี้ยกัดก็เป็นกระต่ายนะก็เป็นสุนัขอะไรเงี้ย มันดูน่าสนใจ แบบเสกทุกอย่างที่เราต้องการเงี้ย
ความฝันของทุกคนที่พูดมาเนี่ยน่าสนใจมากแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงขึ้นมาล่ะพี่ว่านะถ้าสมมติพี่ล่องหนได้จริงอ่ะของพี่ก็คงจะเป็นแบบนี้ วันนี้แหละที่รอคอย เสร็จแน่
โอ้ย เกือบหกกันมาบอกที่ทำไมเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยกินขนมอยู่เนี่ยใช้สองมือเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
บอกว่าไม่ได้ทำแล้วจะทำอะไรกับทำไม
โอ๊ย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 ใครจะช่วยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย เสียงคุณปะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงคุณปะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยถ้าเป็นจริงขึ้นมานะของย่าต้องเป็นแบบนี้ หุย ได้ไม้วิเศษมาจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> ถ้าอย่างนี้นะ ต้องแกล้งคนสักหน่อยแล้วดีกว่า หุย เริ่มที่พี่กันเลย ถ้าพี่กันนะดุดุหน่อยก็ต้องเป็นตัวนี้ อุ้ยเหมือนพี่กันเลยอุ้ยเหมือนพี่กันมากอุ้ย อุ้ยเปลี่ยนดีกว่าแล้วถ้าเป็นโฟกัสอะ โฟกัสเหรอ เออขอคิดก่อนนะ ต้องเป็นตัวนี้ เหมือนกัสเลยอะอุ้ยมีหน้าม้าเหมือนกัสด้วย หล่อเล่นเฮ้ย ถ้าเป็นอันนาเหรอ อันนาคิดไม่ออกอ่ะ เอ้ยเอาเป็นตัวนี้ เหมือนอันนาเลยอ่ะ มีความสุขจัง
อุ้ยถ้าเป็นของกันนะของกันคงเป็นแบบนี้
แต่ถ้าบินได้นะมันก็คงจะเป็นแบบนี้
โอ้
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ มีแต่เธอ <laughs> รู้ดี โอ้ ข้างล่างเป็นไงบ้างได้ยินไหม หวัดดีมีใครได้ยินไหม โอ้
เฮ้ยรู้ป่ะเมื่อกี้ พี่อะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอะได้ล่องหนจริงๆเลยอะรู้สึกตื่นเต้นมาก <laughs> แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบ อยากทำมาตั้งนานแล้วอะ
อย่าว่าแกล้งคนอื่นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
มีพิรุธมีพิรุธม
ชัวร์
ไม่มี
าก
คิดมาก
โอ้ยเหมือนย่าเลยอะย่าได้แบบเหมือนเสกเวทมนต์มีเวทมนต์แบบให้พี่กันเป็นอันนั้นกันเป็นอันนี้แล้วอันนั้นก็เป็นอันนู้นโอ้ยมีความสุขมากเลย
ไม่ต่างจากพี่กันเลยอะ
มันน่าจะไม่ดีแน่เลยอ่ะเออ
อะ ดี ดีมาก
การนะเหมือนได้แบบได้ไปกอบกู้โลกได้แบบโอ้โหแบบ
โอ
โอ้โ
โอ้
้
ห
โหแบบมันมาก
ดูท่าทางจะเหนื่อยนะเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอกสนุกมาก
แต่น้องน้องได้ไปแบบไปล่องลอยในเมฆเนี่ยนู่นนี่นั่นไปโอ้โหได้บินเหมือนนกแบบเดินไปนู่นนี่นั่นอะ
นู่นนี่นั่นเยอะเนาะเคยไปไหนบ้างเนี่ย
อิสระ โล่งใจมากเลยนะ
เออเนี่ยนี่ถ้าทุกคนมีพลังวิเศษนี้จริงๆนะแล้วถ้าเราอ่ะใช้ให้เป็นประโยชน์ในการที่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เราก็จะสามารถทำความดีได้แล้วก็ส่งเสริมคนอื่นได้แต่ว่าถ้าเราใช้พลังวิเศษหรือความสามารถพิเศษของเราเนี่ยในทางลบมันก็จะเกิดผลร้าย
ก็คือแกล้งคนอื่น
ป้า ไม่ใช่
สิ่งสูง
ก็เหมือนกับที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะน้องๆทุกคนเรื่องราวในพระคัมภีร์เรื่องใดนะคะที่เราเนี่ยมนุษย์คิดว่าไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะหรือว่าเราคาดไม่ถึงว่า สิ่งนี้จะเป็นไปได้นะคะแต่ในพระคัมภีร์นะคะเรื่องราวของโมเสสที่เราจะได้เรียนวันนี้นี่แหละค่ะจะมาบอกน้องๆนะคะว่าสิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้เป็นไปได้โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้านะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนเริ่มศึกษาพระวจนะพร้อมกันเลยค่ะ Let's
ไปเลย
สวัสดีค่ะพบกับเราในรายการ Sunday School Farm Church Online พบกับเราในซีซั่น 2สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อันนาค่ะ
น้องๆคะเหมือนกับต้นคลิปของรายการเลยนะคะการที่เรามีพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยหรือว่าเรื่องราวในพระคัมภีร์เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยสามารถเป็นไปได้ยังไงน้องๆจะต้องรอตั้งใจเรียนนะคะในช่วงหน้าแต่ช่วงนี้เนี่ยพี่การจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่เราได้ตื่นขึ้นมาศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ร่วมกันนะคะ เริ่มจากการอธิษฐานค่ะสาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงให้เราทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยพระคุณของพระองค์พระเจ้าค่ะในเวลานี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวของพระองค์ขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับเราที่เราจะเข้าใจและที่เราจะสามารถนำไปใช้ได้ด้วยข้าแต่พระเจ้าและปกป้องเราให้พ้นจากโรคภัยทุกอย่างอธิษฐานฝากน้องและทีมงานทุกคนไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและบทเพลงนะคะที่เราจะมาเต้นกันนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเรียนกันเนี่ยนั่นก็คือเพลง
อ่า
Super Hero ของพี่พี่ Young Grace นั่นเองนะคะมาแบบธีมอะไรที่เวอร์เวอร์เนี่ยธรรมชาติก็ต้องเพลง
อืม
Super Hero นั่นเองนะคะพี่การเชื่อว่าน้องๆเนี่ยจำท่ากันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมาเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับบทเพลง Super Hero พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เพลงเราเริ่มเยอะแล้วนะคะเริ่มลืมท่านะคะ
ไม่ต้องบินมาจากฟ้าไม่ต้องต่อสู้เราร้ายไม่ต้องแปลงตัวแปลงกายไม่ต้องมีเวทมนต์ใด
ไม่ต้องมีกรอบเข้มแข็ง
ไม่ต้องมีเกราะเข้มแข็งไม่ต้องมีดาบเรืองแสงไม่ต้องพิทักษ์โลกา
ไม่ต้องมีอาวุธใด
ไม่ต้อง
พร้อมนะคะยิ้มดังๆ
มี อา วุธใด
แค่รักพระเจ้า
แค่รักพระเจ้าด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตาม แค่รักทุกคนเหมือนรักตน
ยอดมนุษย์ตัวจริง
เอ งยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลยไม่ใช่นิยาย
ไม่ต้องบินมาจากฟ้าค่ะ
ไม่ต้องบินมาจากฟ้าไม่ต้องต่อสู้เราร้ายไม่ต้องแปลงตัวแปลงกาย
ต้องมีเวทมนต์
ไม่ต้องมีเวทมนต์ใด
ไม่ต้องมีกรอบเข้มแข็ง
ไม่ต้องมีเกราะเข้มแข็งไม่ต้องมีดาบเรืองแสงไม่ต้องพิทักษ์โลกา
ทำพร้อมๆกันนะคะ
ไม่ต้องมีอาวุธใด
แค่รักพระเจ้า
แค่รักพระเจ้าด้วยทั้ง
ทำด้วยหัวใจ
หัวใจ
ยอมเชื่อฟัง
ยอมเชื่อฟังและทำตาม
แค่รักทุกคน
แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง
ยอดมนุษย์ตัวจริง
ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่
พร้อมนะคะ กระโด
เล
ด
ยไม่ใช่นิยาย
ตอนนี้ก็จะเป็นตบมือแบบชิลๆนะคะ เดี๋ยวทำพร้อมกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะแค่รักพระเจ้า
แค่รักพระเจ้าด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตาม
แค่รักทุกคน
แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลย ไม่ใช่นิยาย
แค่รักพระเจ้าค่ะ
พระ
จะจบแล้วนะคะ
เจ้า ด้วยทั้งหัวใจ ยอมเชื่อฟังและทำตาม
แค่รักทุกคน
แค่รักทุกคนเหมือนรักตนเอง ยอดมนุษย์ตัวจริงใช่เลย ไม่ใช่นิยาย
จบไปแล้วค่ะกับบทเพลง Super Hero นะคะน้องๆก็สามารถเต้นไปพร้อมกับพวกพี่ได้นะคะโดยการย้อนดูไลฟ์สดนะคะหรือว่าคิดจากไหนเนี่ยอยากได้ท่าก็สามารถเอาไปประกอบได้เลยนะคะเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงต่อไปค่ะเรื่องราวที่คิดว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆในพระคัมภีร์เนี่ยจะเป็นอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ